SanMinifarm สวัสดีครับนะ พบพ้อกันยามบ่ายๆ ครับนะ เที่ยงบ่ายๆ นี่ละ อันนี้มาลัดงัวอยู่ มาเบิ่งงัวนะ มาส่องอยู่แถวทางโน้นครับ โนนหัวพอทางหน้าพ่อโชคแม่วันเนาะ พ่อทรายนี่ครับนี่ นี่ครับนะ ขึ้นมานำหมู่ครับมื้อนี้ เบิ่งลักษณะแล้ว ตอนแรกปล่อยครับ สายๆ ว่าบ่ให้ขึ้นมานำหมู่ เพราะว่าตอนนี้โรคปากเท้าเปื่อยมาอีกแล้วครับนะ บาดจากลัมปีสกินก็มาเป็นปากเท้าเปื่อยครับนะ ในฝูงบ้านจาน บ้านเตยก็เป็นหลายครับนะ สายโน้นเป็นคักครับนะ แล้วก็ของแม่ย้อย ของแม่ย้อย ของพ่อทรายนะ สกายแล็บก็เป็นครับนะ SanMinifarm ก็มานำเขาเสยบาดนี้ อุตส่าห์ปล่อยสายนะครับนะ เบิ่งแล้วย่างในทางเลย บ่ลงข้างคันนาในนาเลย ก็คาดว่ามาทางนี้แหละ ว่าสิมาทางนี้แท้ มาอีหลีครับนะ เห็นอยู่นำหมู่เสยนี่ครับนี่ มานำหมู่เสย อยากมาครับนะ แม่แดงออกหน้านี่ เพิ่นอยากมา เพิ่นสิย่างมาเลย แต่มื้อใดเพิ่นบ่อยากมา เพิ่นก็สิลงข้างทางครับนะ มื้อนี้เบิ่งแล้วคงมาก็เลยบ่เดายาก ดิ่งมาเลยครับนะ ดิ่งมาพี้เลยนำฝูงเลย ตอนนี้ขึ้นมาบ่หลายครับ พ่อพันธุ์ไปสู่ไสบ่นี่ พ่อพันธุ์ก็บ่เห็นนะ มานี่ แถวนี้ก็มีป่ามันครับ นี่เป็นนาของแม่หนูจันทร์นะครับนะ กับพ่อทรายครับ จูดนา จูดนาสิไปเฮ็ดไสบุนี่ จูดนาแล้ว แล้วก็สะฝุ่นพร้อม นี่มันจูดนาจูดฝุ่นเจ้าของคือจั่งใด ว่าฝุ่นมันบ่ไหม้คือจั่งใด มันฝุ่นเปียกว่าน่าจะไหม้มั้งครับนะ จูดนาแล้วก็สะฝุ่นแล้วสิไถครับนะ สิไถหุดนะ บ่ให้งัวกินหญ้าเจ้าของ แพงหญ้าเจ้าของบ่ ถ้าพ่อทรายนะครับนะ ก็ปล่อยไปสามตัวครับ แต่ปล่อยได้ราคาต่ำอยู่ แต่เพิ่นก็ต้องการใช้เงินนะครับนะ มันเป็นปัญหาของชาวเลี้ยงงัวครับนะ ว่าบัดยามสิขายแท้ๆ ราคาผัดบ่ได้ครับนะ บัดราคาได้ผัดบ่ขายครับ เพราะว่ามันเป็นแบบว่าเงินเก็บครับ เงินเก็บเงินออมอยู่ในงัวครับนะ พอใช้หนี้ ธ.ก.ส. นั่นอันนี้นะ ใช้หนี้ เวลาจวนตัวอีหลีจั่งสิได้ปล่อยครับ พอจังหวะจวนตัวนี่มัน พ่อค้าเขาก็เล็งเห็นจุดนี้แหละครับ จุดบอด ก็จั่งใดก็ต้องขายตัว ราคาเลยถูกครับ พ่อทรายปล่อยไปสามตัวก็ราคาถูกอยู่ แต่เพิ่นก็จักว่าจั่งใด จำเป็นต้องใช้เงินนี่ครับ ปัญหาคือตัวนี้ครับนะ อยู่นี่เห็นผู้ใดแน่นี่ แม่น้อม แม่น้อม แม่ย้อย พ่อหมีของ SanMinifarm แม่ก้อนนะ แม่ก้อมอยู่บ่เนี่ย มันก็น่าจะมีแม่ก้อมอยู่มั้งครับ กะโลง แล้วก็ไผอีก แม่ก้อน โอ้ แม่ก้อมสองก้อมครับ อยู่นำกันนะ แม่น พ่อฤทธิ์อยู่บ่นี่ เห็นพ่อฤทธิ์บ่ หาก่อน พ่อฤทธิ์ก็น่าจะอยู่ครับนั่น โตๆ อ้วนๆ อวบๆ น่าจะแม่นของพ่อฤทธิ์นะ นี่มีพ่อพันธุ์ของเฒ่าแม่สึงมานำครับนะ อ๋อ อยู่นี่เป็นคอกใหม่มาเนาะ พ่อน้อยแม่ก้อนเพิ่นมาสองตัวครับนะ เคยไปถ่ายคลิปให้อยู่ครับ แต่ว่าเหลืออยู่สองตัวตอนนี้นะ นี่คือมันนำหมู่ครับ ลมแน่นะ อดทนฟังลมไปก่อนครับนี่ ปากเท้าเปื่อยนอนอยู่นั่นครับ ปากเท้าเปื่อยเป็นส่วนหลายครับนะ บ่อยากให้มาโฮมหมู่ ก็มาโฮมเสยเนาะ บ่อยากให้มาก็อุตส่าห์ปล่อยสายแล้วก็ยังมาครับนะ ควันเพิ่นมักกินควันกินไฟนะครับ แสบตาล่ะครับคน ควันไฟปลิวมาทางนี้ ลมมาทางนี้ครับนะ บ่ฮู้ว่ารักษาจั่งใด ปากเท้าเปื่อย บ่ทันได้เข้าไปเบิ่งในเน็ตในหยังครับเนาะ ยารักษาเป็นแนวใด ก็ผสมไปใหม่ก็มี ก็บ่อยากฉีดครับเนาะ เพราะมันผสมไปอ่อนๆ นะ นี่ครับ เม็ดแดง ก็เอายานี่แหละครับ เบื้องต้นก็ใส่ยาแหล่ครับ ฉีดไปก่อน ฉีดปากไปก่อน ฉีดปากว่าขาบ่ทันเป็นหยัง ฉีดปากกันไว้เนี่ยครับ ฉีดยากแน่อยู่ครับนะ ขนาดใส่สเปรย์เนาะ ฉีดกันปาก หาปากเปื่อยให้ฆ่าเชื้อในปาก ปากฮ้อนในหยังซี้ เอ้า นั่นเห็นบ่ครับ ตัวน้อยๆ ของผู้ใด พ่อหมีครับนั่น ลัมปีครับ มาแล้วครับนะ SanMinifarm เซาเนี่ย ลัมปีมาแล้ว นี่ อะไรบ่นอนจังซั่นบัดนี้ โอ้ แซวเลย งัวน้อย เขาฉีดยาไปนั่น นี่เป็นตุ่มนี่ นี่เขาผู้ใดนะ ของเฒ่าหมีอยู่นั่น ไอ้เดี๋ยวมาจูดฝุ่นเจ้าของบาดนี่ เอ๊ะ ไม่ก็ลงน้ำมันสิบ่ฆ่าเชื้อหมดบ่ <laughs> โอ้ย เฟืองน้อยๆ หนึ่งให้มันเป็นฝุ่นโลดนี่ครับ เป็นแฮงครับ แตกแล้วครับนะ น่าจะบ่เป็นหยังครับ แตกแล้ว ของผู้ใดนี่ เขาฉีดยาแล้วบ่ ตุ่มคือจังแตกๆ อยู่ โอ้ นอนเสืออยู่ ไฟไหม้บ่ฮู้เรื่องยังนอนเสืออยู่ เจ มีคนออกมาเบิ่งแล้วมื้อนี้ งานพาใหญ่นี่ ไหม้ จูดฝุ่นเจ้าของบ่มีเวียกครับ โอ้ย ผู้ชายนี่ จังใด นี่ครับ เกิดมานอนค้างไฟอย่างเดียวบ่ได้หนาวจักเม็ด โอ้ย นี่ครับนะ พ่อฤทธิ์นะครับ แม่ก้อม แม่ก้อนสอง แม่ก้อมสองก้อม แม่ก้อน พ่อฤทธิ์ไปตลาดซื้อยามื้อนี้ว่าซั่น พ่อเตี้ยนะ ที่นี่ ขาดของผู้ใด ขาดของพ่อพันธุ์ ของพ่อพันธุ์ ของผู้ใดอีก สายหนนครับ สายหนนปากเท้าเปื่อยแฮงครับ มาบ่ได้นะ นอกนั้นก็มาหลายอยู่ มาเกือบครบพุ้นละ วัวไล่ทุ่ง คิดบ่ออกของผู้ใดฝูงใหญ่ๆ นั่น นี่ของพ่อหมีบ่เป็นหยังนะครับ นู่นมันของแม่ก้อม แม่ก้อนมั้งครับเนาะ นี่ปากเท้าเปื่อยนอนเนี่ยครับเนาะ นี่ ตาสงสารงัวน้อยครับ แต่ว่าอาการน่าจะบ่น่าเป็นห่วงแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นอาจจะฉีดยาอยู่มั้งครับเนาะ นี่ เพราะว่าตุ่มมันแตกครับนะ ตุ่มใหญ่แตกแน่ละ แสดงว่าย่างนำก้นตัวใดนี่ ระวังครับนะ เป็นเชื้อคือจั่งเอฟซีทั้งหลายที่เพิ่นว่านะ เป็นเชื้ออยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่ว่ารอภูมิต้านทานลดจั่งมานี่ของพ่อหมีครับ มี นี่ก็ของพ่อหมีครับเนาะ สายลืมไปครับ ลืมข้าวนะครับ ขออภัย ฟ้าวถ่ายแล้วก็สายไปสายมาอีกแล้ว ลายตายอีกแล้ว <laughs> นี่ครับของพ่อน้อยแม่กรครับ นี่ หญ้าก็งามอยู่ครับงานนี้ ของแม่หนูจันทร์นะ อู้ หญ้าบักคักเลย มีงานเดียวนอกนั้นก็จักสิมีบ่ ของ โอ้ ว่าสิมาเบิ่งพ่อพันธุ์ของมันแม่สึงไปแล้วครับ ไปหาบรรจารย์นะ โอ้ ขนาดอยู่นี่เป็นของพ่อพันธุ์ครับนะ อยู่ไกล นี่ครับ แม่กรเคยถ่ายให้เบิ่งครับ ตั้งแต่ปีหรือ 2 ปีที่แล้วครับนะ อย่าเพิ่งออกจากหมู่ไหมล่ะ ถ่ายรูปไปซื้อ เพิ่งจะเข้าฝูงได้ 3-4 มื้อนี่แหละครับเนาะ เข้ากับงัวเฒ่าแม่น้อมเนี่ยพอดีครับนะ หุ่นใกล้เคียงกัน ปล่อยไปหมดครับ เหลืออยู่สองตัวครับนะ ของเพิ่น สายไป สายไป อ่ะ ใส่นมเยอะๆ นี่ครับนะ แม่ก้อน โอ้ น่าจะเป็นของแม่ก้อนครับนะ ตัวที่เป็นโรคแม่ก้อนก็เป็นอยู่ครับนี่ ตุ่มแน่อยู่ ตัวงัวใหญ่ แต่ว่างัวน้อยกันนะครับ เป็นตุ่มครับนะ ฮะ งัวผู้ใด โอ้ ของพ่อทรายบ่เห็นครับ แม่น ของพ่อทรายบ่เห็น โอ้ ขาดพ่อทรายพ่อพันธุ์ บ่แม่นอยู่นั่นบ่น่ะ อยู่บ่เขาสาป้าแหม สร้างทับทิมบับแหม เขาจับแล้วได้ล่ะ ไปส่องมึงติล่ะ สูบบ่อครับนะ สูบบ่อจับปลากันนะ เอาไปฮอดไสล่ะ เอาตัดไป เออ ยังบ่ทันตัดเนาะ นี่เขาแม่ย้อยครับ แม่ย้อย แม่ย้อย นี่ครับ ตะกี้ครับ เป็นตาเบิ่งอยู่ครับนะ ได้ลูกสาม ลูกสามสี่แล้วมั้งครับนะ สามแล้ว สามก็เริ่มผอมครับ เขางอเขางองครับ กินไปทางพู้นครับนะ ไปหาพ่อพันธุ์มาครับทางพู้นนะ นี่แม่ก้อน แม่ย้อยคือแม่ก้อนนะครับ บ่แน่ใจ นี่ แม่เจ็บขาบ่ได้มาครับ ว่าจะให้เบิ่งเล็บถอดครับเนาะ ปากเปื่อยเล็บถอด พ่อพันธุ์นะเป็นครับ ตรงตุ่มตรงคอ อันนี้ฟาร์มงัวน้อยไปไสบุ ตอนเห็นนะครับนะ วิ ทีมงานงัวน้อยบ่เห็นเลยครับ มาบ่บุนี่ ย่านไปอยู่ไสอีกเนาะนี่เนาะ สไตล์เดิมมาอยู่พุ่นล่ะครับ ย่านอยู่นำพุ่นอยู่ครับ บัดบ่ทันเห็นงัวน้อยครับ บัดนี้ เอ้า โอ้ย เอาอีกละ เห็นแวบๆ อยู่พุ่นครับ อยู่บ่อนเก่า อยู่นำแม่อึ่งเผาครับ อยู่ทางใต้ครับ นี่ฝูงมันจานอยู่นำของแม่กลมครับ โอ้ ย่านอยู่ครับนะ สุดท้ายได้ไปนำหางัวน้อยอีกแล้วครับเนี่ย โอ้ย หมู่นี่มานำหมู่ ย่านบ่ได้มา หมู่นั้นถิ่มไปเลย ไป หมู่เร็ว เริ่มจะขาดสองรอบแล้วครับนะ เมื่อก่อนก็เป็นครับนะ เริ่มจะมีปัญหาเรื่องงัวบ่ทันกันเนี่ย แม่นั้นบ่มานำหมู่ เอาคลิปนี้พอส่ำนี้ครับ ได้ไปนำงัวกันซั่น โอ้ มัวแต่สังเกตบ่เห็นงัวน้อยเจ้าของ ตาย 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 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ